ค่ะและตอนนี้นะคะเรามีดาราท่านหนึ่งที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราใครเอ่ย
โอ๊ตแมงโก้ฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมอบหน้าที่พิธีกรหลักให้คุณโอ๊ตนะคะคุณโอ๊ตพร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมครับ อันนี้ชื่อบูธอะไรครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นบูธของ Wonder House นะครับ รับสร้างบ้านโครงสร้างเหล็กนะครับ ผมคิรินนะครับ ที่ปรึกษาการขายของ Wonder House ครับ
คุณคิรินมีชื่อเล่นไหมฮะ
ชื่อกายครับ ชื่อกายเรียกกายก็ได้ครับ
ขออนุญาตเรียกคุณกายนะครับผม คุณกายครับ ในส่วนของตัว Wonder House ครับ วันนี้เรามี service อะไรมาพูดถึงในงานกันบ้างครับผม
บริษัทนะครับเป็นการสร้างบ้านใช้โครงสร้างเหล็กแทนโครงสร้างคอนกรีตครับจะได้ในส่วนของระยะเวลาในการก่อสร้างเข้ามาจาก หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ของบริษัทใช้เวลาในการก่อสร้างพร้อมส่งมอบแค่ประมาณ สอง เดือนเท่านั้นครับแล้วเราก็ดูแลบริการนะครับครบวงจรครับตั้งแต่ในส่วนของฐานรากออกแบบโดยสถาปนิกวิศวกรวิชาชีพ แล้วก็ดูแลมีรับประกันหลังการขายด้วยครับวันนี้ของบริษัทก็จะมีเป็นวัสดุผนังมาให้ชมครับตัวนี้เป็น ไอ โฟ Wall ครับด้านในเป็น อี พี เอส Foam ตัวโฟมตัวนี้จะไม่ลุกลามไฟนะครับจะช่วยเรื่องกักเก็บอุณหภูมิครับนิยมใช้ทำห้องเย็น ตัวก็จะเป็นตัวนี้ครับ InnoWall ครับจะเป็นวัสดุที่เดี๋ยวนี้นิยมใช้ทำคอนโดแทน Precast ครับด้านในจะเป็นคอนกรีตผสมเม็ด
ครับ
อี พี เอส Foam ครับช่วยเรื่องกันเสียงกันร้อนได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็อย่างที่กายแจ้งไปครับวัสดุผนังของบริษัทครับจะมีทั้งหมด
ครับ
สาม ตัว อีกตัวก็จะเป็น Smart Board ครับเห็นเป็นบ้านน็อกดาวน์ทั่วไปครับแต่อยากให้ลืมภาพจำบ้านน็อกดาวน์สมัยก่อนไปก่อนครับที่ว่าอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็วัสดุครับตอนนี้ก็พัฒนามาค่อนข้างไกลแล้ว วัสดุที่บริษัทเลือกใช้ก็เป็นวัสดุพรีเมียมทั้งหมดอายุการใช้งานเกิน สามสิบ ปีครับไม่ได้ต่างจากบ้านคอนกรีตธรรมดาเลย
ถามเพิ่มเติมครับ แล้ววันนี้ของ Wonder House เองเนี่ย นอกจากรับสร้างบ้านแล้วเนี่ย เรามี service อย่างอื่นอีกไหมครับ
ของบริษัทก็จะมีในส่วนของการออกแบบโดยสถาปนิกแล้วก็ interior ของเราเองด้วยนะครับแล้วก็มี Promotion พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ติดต่อมาที่ Wonder House จากงานนี้เท่านั้นนะครับก็จะมี Promotion พิเศษครับสำรวจหน้างานแล้วก็ออกแบบโดยสถาปนิกและวิศวกรให้ฟรีครับผมแล้วก็จะได้มีส่วนลดราคาพิเศษด้วยครับถ้าเกิดว่าติดต่อเข้ามาก็สามารถทักมาทางเพจบริษัทแล้วก็แจ้งว่ามาจากงานนี้ได้เลยครับ
ได้ข่าวว่านอกจากรับสร้างบ้านแล้วนะครับ ของ Wonder House เองเนี่ยจึงเน้นเรื่องตัวการสร้างธุรกิจด้วยใช่ไหมครับอ่าอยากให้อธิบายความว่าสร้างธุรกิจนิดนึงครับ
ด้วยตัวบ้านของทาง Wonder House ครับเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กก็จะตอบโจทย์ลูกค้าที่ทำธุรกิจอย่างเช่นรีสอร์ทพูลวิลล่าหรือว่าคลินิกอะครับเพราะว่าของบริษัทใช้เวลาในการสร้างแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนเสร็จเร็วคืนทุนเร็วครับลูกค้าก็จะตอบโจทย์ลูกค้าที่สนใจในการสร้างธุรกิจด้วยครับ
ให้บริการเฉพาะในกรุงเทพหรือเปล่าครับ
ให้บริการทั่วประเทศครับสามารถติดต่อแล้วก็รับสร้างทั่วประเทศเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กระเบื้องแมกมานะครับบูธในงานสัมมนาก่อสร้างครั้งที่หกครับ สวัสดีครับพี่โต้
ครับ สวัสดีครับ
พี่โต้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าวันนี้แมกมาเอาอะไรมาโชว์บ้างครับ
วันนี้เรามีเรื่อง porcelain tile นะครับ เป็นกระเบื้องคุณภาพสูงสำหรับเกรดสำหรับพรีเมียมต่างๆ ปีนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ wood veneer wood veneer นี้มีข้อดียังไงก็คือผิวหน้าได้เป็นไม้จริงเลยแต่
ครับ
body เนี่ยเป็นหินควอตซ์
อ่า
อ่างงนะ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นหินควอตซ์ฮะด้วยความที่ว่าถ้ามันเป็นหินควอตซ์คือเป็นหินที่บดอัดจากหินธรรมชาติ มันจะไม่มีการบิดไม่มีการโก่ง
ครับ
และไม่กลัวน้ำสามารถแช่น้ำได้
อืม ครับ
นะฮะนวัตกรรมใหม่ของสินค้าธรรมชาติเลยครับตัวนี้อันนี้เป็นนวัตกรรมเพิ่งออกมาเมื่อปีนี้เองครับ
อ๋อ โดยส่วนใหญ่อะครับกลุ่มที่นำกระเบื้องหินควอตซ์ที่เป็นหน้าไม้แบบนี้ครับไปใช้เนี่ยจะเป็นโครงการแนวไหนครับ
ครับ โครงการบ้านหรู
บ้านหรู
แล้วก็คอนโดแบบเพนท์เฮาส์หรือออกจากพรีเมียมนิดหนึ่งนะครับสินค้า
ครับ อืม
product ตัวนี้สามารถแทนไม้จริง
ครับ
แล้วก็สามารถแทนตัว Engineer Wood ได้ ซึ่งคุณภาพดีกว่าว่ามันไม่กลัวน้ำนี่คือจุดเด่นไม่กลัวน้ำเลย
ครับ แล้ววันนี้มี Promotion อะไรในงานไหมครับพี่
มีครับ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติส สั่งสินค้าในงานนะฮะมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์อ่าครับผม
อ่า เจ้าของโครงการท่านไหนหรือว่าผู้รับเหมานะครับที่สนใจนะครับกระเบื้องแมกมานะครับหรืออยากจะให้เข้าไปคุยนะครับทักเข้ามาได้นะครับผมแมกมาเองเนี่ยมี service และมีกระเบื้องหลาย ๆ อย่างให้บริการมากมายนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่โตมากเลยนะครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ